ใช่ไหม
ตอนนี้เขาไม่อยู่อ่ะ
มา
แล้ว
ยางสระอูเสร็จแล้วเดี๋ยววันจันทร์กลับไปก็ได้สระอูมาไง เริ่มเอาใหม่นะ
อุ้ย
นั่งตรงนี้
ขาด
มีอะไรค่ะ
ตู้แม่
เฮ้ยผ่านเลยเหรอ
ไม่ใช่ขาดไม่ใช่ขาด
อ๋อไม่เป็นไรเอามามีหลายตัวมี3ตัวไม่เป็นไร เอามานั่งฝั่งนี้เร็ว
ตรงขาดตรงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะครับ
ใช่ เอาใหม่เอาใหม่นะสระเลยนะครับ
ครับอู
สระเลยนะ
อู
สระอุเก่งมากเริ่มเลยนะ
โออุกุโจอุจุโด โดอุดุ โออุจุ โบอุบุ
เออ
โต โตอุจุโจอุจุโดอุดุ
อืม
โตอุจุ โบอุบุ
อืม
โบอุปุ
อืม
ฮออะห
อ๋ออ๋อ
ออะห
อ๋อ อุอ๋ออุอุ
โออุอุ
ขอ
ขออุขุ โจอุจุโจ
ชอชอ
โชชุ
อืม
โถอุถุ
อืม
โถอุชุ
ปอปอปลา
โบโบอุบุ
ปอปุอืม
โด
อ้อ
ออุ
ขอ
ขออุขุชอชอชู
ขอ ชออูชอชออุ
โชอุชูชู
เออ ถอ
โถถุ
ถออุทุสิ
โถอุถุ
อืม หอหีบหอ
หอ หอหิ
หออุ
หอหุ
อืม คอ
หอขุ
หออุคุ หอ
หอขุ
หอ
หอฟุ โซสุ หอสุ
หอสิ
หอหุ
คออุ
หอขุหอคุ
คุ คออุคุ
ทอทึ
ทออุ
ทุทุ
ทออุทุ
ทุทุ จะ
นอ
นงนุ
อืม พอพออุ
ทอฟุ โคคุ
อืม
โซ
ปอ
โฟฟุ
อืม
เอนุ
มอมอมอ
มองมุ
อืม
ยอยุ
เออ
ยอลุ
รออุ
ยอลุ
รออุ
ยอลุ
เออ พอ
พอฟุ โถทุ
ปอ
โฟฟุ
มอ
มองมุ ยอยุ ลอลุ
เออเก่งจังเลยโอเควิชาได้ผ่านนะ เก่งขึ้นเยอะนะเนี่ย
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากทีนี้เราเหลืออีก แบบฝึกหัดอันนี้ครูให้ทำหน้า43และหน้า44ใช่ไหม ทีนี้ครูเขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าให้เขียนวงกลมเนี่ยล้อมรอบคำที่มีสระอีสระอีคือตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
มีสระอีเนี่ยให้วงกลมและล้อและก็สี่เหลี่ยมล้อมคำที่มีสระอูใช่ไหมยกตัวอย่างนะ ถ้าสระอีให้วงกลม สระอี สระอีอย่างนี้ก็คือให้วงกลมใช่ไหม ถ้าสระอู สระอูครูให้ทำสี่เหลี่ยมใช่ไหมทำอย่างนี้เลยอ่ะ ไหน สระนี่เราต้องทำอะไรกลมๆหรือสี่เหลี่ยมสระ
กลม
วงกลม ให้วงกลมแค่คำเดียวตรงอาไม่ต้องเอาแค่คำนี้ แค่คำว่าอารีเดี๋ยวอ่านกับแม่ก่อนรอบนึง เดี๋ยวอ่านกับแม่เดี๋ยวเอาวงกลมก่อนแล้วค่อยมาอ่านกัน
ตอนนอนไหม
อ่ะวงกลมแค่คำนี้
ตอนนอนไหม
นี่ไงวงกลมแค่คำนี้
ตอนนอนไหม
นี่อะไรอันนี้วงกลมหรือสี่เหลี่ยม
กลม
สี่เหลี่ยมนะ อันนี้อ่ะ
วงกลม
ต้อง อันนี้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
โอเคหมดแล้วที่เรามาอ่านกัน อันนี้อ่านว่า อารี
อาลี
มี
มี
ปูนา
ปูนา
ภูผา
ภูผา
ไม่ตีงู พ่อแม่
พ่อแม่
ดีใจ
ดีใจ
ได้
ได้
ดูแลตา
ตา
อ่านตามเนี่ยออา
ออา
รอ
รอ
รออี
รออี
อ่านว่า
อ่านว่าอา
รี
ลี
มอ
มออีมี
มออะไรเนี่ยมอ
มออี
อี
อี
มออี
มออีมี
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 อันเนี้ยปอ
ปออูปี
ปออะไรเนี่ยปอสระอะไร
ปออู
สระอูป่ะ
อู
ปออะไรปออูปูนี่มันสระอะไรเนี่ย สระอา ก็อ่านว่านอนอนออา
โนอาโน
นออานา
นอนา
เห็นป่ะเนี่ยนออานา
นอนา
เนี่ยกับปูปออูปูนออานาอ่านว่าปูนาใช่ไหม อันนี้สระอะไร สระอู
อู
นี่ตัวพอก็พออู
อูภู
สระอา
อาอา
ขออา
ขอผา
อ่านว่าภู
ภู
ผา สระไอใช่ไหม
แต่มวน
มอไอ
อไอ
มอไอไม้ไม่เอก
ไม่อีก
ไม่
ไม่ ห้ามตีงู
ตอตอสระ
โตสระอี
สระอะไรเนี่ย
สระอี
สระอีก็ตออี
โตอีตี
ไม่ตี
ไม่ตีงู
งอไม่ตีงู พอ
พออู
อพอไม่เอก
ไม่ผิด
พ่อ
พ่อ
สระแอใช่ไหม
แอ
มอแอแม่
ไอ
ไม่เอก
แม่เอก
แม่
แม่
อ่านพ่อแม่
อ่านพ่อแม่
นี่สระอะไร
สระอี
ดอ
ดอดี
ดีสระไอ
แต่ม้วน
จอไอ
ใจ
อ่านว่าดี
ดี
ดีอะไร
ดีรีแล
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจจอไอใจเนี่ย
ใจ
ดออีดีจอไอใจ
ใจ
ดี
ดี
ใจ ดอสระไอ
แต่ม้วน
ไม่โท
ไม่โท
ได้
ได้
ไปหน้าไหน
ตรงนี้
ไปหน้าไหนต่อครับ
ตรงนี้
อืม อ่ะอันนี้หมดแล้ว
อันนี้หมด
อ่ะเปิด
หมดหน้าต่อไป
อันนี้นะอันนี้1 2 3 4 5ให้เขียนตัวเลขไทยตัวเลขไทยเขียนเป็นไหม เป็นใช่ป่ะงั้นไม่เป็นแล้วไม่ต้องเขียนอ่ะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขไทยในช่องว่างให้ตรงกับคำอันนี้
หนึ่ง
หอนออันนั้น
หอนอ
อันนี้หอนออึ
หออุ
งอหนึ่ง
นอหนู
ไม่เอก
ไม่เอกทุ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
นับแล้วมีกี่ดอกเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งดอกเขียนตัวเลขไทย เลขหนึ่งเขียนตัวเลขไทยเลขไทย
นี่เอาใหม่
เลขไทย เลขไทยเขียนยังไงหนึ่งไทยอ่ะ หนึ่งไทยไม่ใช่โหกลับหลังทำไมอ่ะ
ตักตังไม่มี
พัดเขียนกลับหน้ากลับหลังทำไมอ่ะ เขียนยังไงเลขหนึ่งไทยเขียนถูกแล้วไงแต่อีกฝั่งนึง
อันนี้
ฝั่งไหนอ่ะ เอออันนี้นับกี่ดอก
หนึ่งสอง
สองดอกอ่านว่าสอ
สอง
องอสอง
อ สอง
เลขสองไทย เออเยี่ยมมากเก่งจริงนับกี่ดอก
หนึ่งสองสาม
สองสามนะสออามอสามเก่งนับได้กี่ดอก
สองสี่ ห้า สาม หนึ่งสองสามสี่
อ่ะสออีสี
สองอีสี่
ไม่เอกสี
ห้าสี่
่ นับกี่ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หออาหาไม่โทร ไม่โทรอะไร
ไม่เจอตู้
ไม่โทรห้าสิ
ไม่ห้าห้า
เขียนสวยอันนี้เลขห้าสวยมาก เลขห้าเขียนสวยมาก
เป็นไงครับเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
อืม เรียบร้อยไหมครับคุณแม่
เฮ้ยนี่มันได้ทำกันเหรอ วันนั้นเราได้ทำกันเปล่าวะเฮ้ยทำไม
ทำโรงเรียน
อ๋อทำโรงเรียนเหรอก็ว่าอยู่ ได้ผิดได้ไง
เป็นไงครับวันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
นี่เก่งมากเลยวันนี้อ่านได้เยอะเลยใช่ไหมเป็นไงบ้างคุณแม่วันนี้
ฉลาดขึ้นนะวันนี้
อืม
พัดเก่งขึ้นเยอะเลยวันนี้ไม่โดนตีด้วย
ไม่โดนด้วย
วันนี้ไม่โดนเก่งพบกันใหม่ครับ
อืมเอง
พบกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปละ
ปิดตู้เย็นด้วย ถ้าปิดตู้เย็นแล้วปิดไฟด้วยลูก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะครับ